สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับเราช่องพังน้ำหวานแฟมิลี่เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับการรวมตัวช้างนะครับผม ที่ศาลพระครูประกำวงเวียนพระครูประกำนะครับวันนี้ พ่อควานได้พาแม่น้ำหวานนะครับผมมาร่วมงานด้วยนะครับผมเพราะแม่น้ำหวานเป็นช้างตกงานนะครับผม วันนี้จะมีช้างอยู่ประมาณ200กว่าเชือกนะครับผมประมาณเกือบ300นะครับผมแต่ไม่ถึง300นะครับผม วันนี้นะครับ ชุมนุมช้างนะครับผม ที่หมู่บ้านอยู่ติดกันนะครับก็จะมีส่วนมากก็จะมีบ้านตาทิศบ้านหนองบัวนะครับผมที่อยู่ที่มาร่วมงานแล้วก็บ้านตากลางแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับผมที่อยู่ละแวกในหมู่บ้านช้างแถวนี้นะครับผม มารวมตัวกันนะครับที่บริเวณนี้ที่มองเห็นไกลๆนี่จะเป็นน้องกฐินก็มานะครับผม น้องกฐินกับน้ำหวานจะอยู่ห่างเพื่อนนะครับไม่เข้าวงในเพื่อนนะครับผม อยู่ฝั่งนี้นะครับผม นะครับ มีช้างตกงานมาร่วมงานกันมากมายเลยนะครับผมวันนี้ติดตามชมต่อไปนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงฉากตรงนี้นะครับผมถ่ายในป่านะครับผมฉากถ่ายในป่านะครับช้างประมาณเกือบ300เชือกนะครับผม น้ำหวานของเราอยู่นอกฝูงนะครับผมไม่เข้าฝูงนะครับน้ำหวานอยู่ไกลๆเพื่อนนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เกิดชุลมุนนะครับช้างแตกตื่นนะครับผมตอนนี้ช้างระแวงแล้วเข้าฝูงไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องอยู่ห่างๆเพื่อนนะครับน้ำหวานกับน้องกฐินอยู่ใกล้กันนะครับผมน้ำหวานกับน้องกฐินนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจะได้กลับแล้วนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ